นมัตถุรัตนัตตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัยทั้งสาม ขอโอกาสพระมหาเถระคณะสงฆ์ กล่าวธรรมกล่าววินัย เจริญพร ญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่าน ก็ให้มือลงนะโยมนะ ตามสะดวกจนกว่า จะถึงเวลาสมควร วันนี้ ฟังธรรมมาในช่วงแรกพระอาจารย์มหาชมพูชันทโก เป็นประธานสงฆ์วัดเขาสนามชัย แสดงธรรมกับญาติโยมไปแล้ว รูปที่สองอาตมาภาพขึ้นมา เป็นองค์ที่สอง รูปที่สองในการแสดง ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ทางคณะท่านเจ้าภาพด้วย ก็ตุ่มตันกระโทกแล้วก็ลูกหลานเครือญาติ ทุกคนทุกท่านทั้งครอบครัว เป็นการแสดง ความกตัญญู ในฐานะลูกหลานซึ่งทำบุญอุทิศให้ในฐานะ แม่ใหญ่หยัน ตันกระโทก เป็นต้นตระกูลก็ได้เนาะ เป็นแม่ใหญ่อายุเก้าสิบแปด ก่อนหน้านี้ก็เคยมา มา เทศมาแสดงธรรมมาพักตามโอกาส ในช่วงที่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอาจารย์ต่อ ภูริวัฒโกที่ท่านนิมนต์มาบ้าง ก็ได้พูดคุยสนทนา กันตามวาระตามโอกาสกับครอบครัวแล้วก็มีแม่ใหญ่ยันตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นผู้ที่ ค้นคว้าในบุญในกุศล ท่านหนึ่งเป็นแม่ใหญ่ที่ ครองตนอยู่ในศีลเป็นคนโบราณ คนโบราณนี้ก็จะไม่ทอดทิ้งฮีตทิ้งครอง เรียกว่ารักษาจารีตประเพณี ขนบธรรมเนียมโบราณ ของอีสานบ้านเราก็คือในเขตโคราชนี้ เป็นประเพณีที่ดีงาม ก็ยังนึกเห็นภาพเก่าๆ เวลาโยมมาเราจะกราบจะไหว้จากนั้นก็ถามเป็นยังไง สบายดีไหม อาจารย์ ถามสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพระเถระเท่านั้นก็คุยทุกรูปทุกองค์พระหนุ่มเณรน้อย ถ้าหากมีโอกาสได้พูดได้คุยได้สนทนาก็จะถามไถ่ เป็นห่วงเป็นใยแล้วลูกพระหลานมองเป็น ญาติโดยฐานะเป็น ผู้ที่ เป็นพุทธบริษัท แม้จะท่านออกบวชมาจากที่อื่นจากที่อื่นที่ไกลจากคนละจังหวัดคนละภาค แต่ก็ให้ความเคารพยำเกรงให้ความคุ้นเคยเหมือนประหนึ่งญาติเหมือนกัน อันนี้ก็ยัง เก็บเอาความทรงจำเหล่านั้นเอาไว้วันนี้มีโอกาสได้มา แสดงธรรมก็ขอกล่าวสักเล็กน้อย เมื่อสักครู่นี้ ท่านอาจารย์ก็กล่าวเรื่องของ ธรรมะ ซึ่งได้ว่าเนื่องในงาน งานสูญเสียแบบนี้หรืองานที่เกี่ยวเนื่องกับการเกิดการตาย ก็ต้องมีธรรมะเป็นหมวดที่แสดงเอาไว้ เกี่ยวกับอัปปมาทธรรมโดยมากท่านจะสรุปลงตรงนี้ เรามางาน แบบนี้นี่เราได้อะไรเมื่อคืนนี้ฟังเทศไปด้วยก็ได้หลายข้อคิดเหมือนกันมาถึงเมื่อเช้านี้มาเชื่อมธรรมะก็รู้สึก ได้มุม เกี่ยวกับเรื่องของงานอย่างนี้ เพราะว่าเป็นสัจจะอยู่งานที่เกี่ยวกับสัจจะสัจจะคือ ความจริง ความจริงก็คือว่าสิ่งที่เรียกว่าความตายเนี่ย มันต้องเกิดขึ้นกับสัตว์ทั้งหลาย แม้เราเนี่ยก็เป็นผู้ที่จะต้องตาย ถ้ามองใกล้ชิดติดตัวแต่โดยมากเราจะไม่ค่อยคิดอยู่ คิดก็ไม่อยากจะคิด พอคิดแล้วก็เศร้าใจเพราะคิดไม่เป็น แล้วก็เห็นคนที่เป็นญาติสูญเสียไปก็เศร้าใจอีกเพราะคิดไม่เป็นเหมือนกัน คำว่าคิดไม่เป็นก็คือว่า ไม่ได้วางแนวคิดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้ว่าควรจะเป็นเช่นไรอย่างไร จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความตายนี่เป็นกรรมฐานด้วย เราเรียกว่า มรณานุสติ การ ใส่ใจในความตายเนี่ยความตายจะมีชีวิตตินทรีย์จะขาด หรือว่า เราจะตายจะตายหรือว่าตายตาย ความตายเป็นของ เที่ยงแท้ ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้เหล่านี้ล้วนเป็นบทในพระบาลีที่ยกมากล่าว แล้วใส่ใจอย่างไรในเรื่องความตายก็ต้องใส่ใจว่า ความตายนี้จะต้องมีกับตัวเรา เมื่อมีแล้วนะถ้าคนใส่ใจไม่ถูกก็จะสะดุ้งหวาดกลัว หวาดกลัวว่า เรายังมีสิ่งที่จะต้องทำคนที่กลัวตายเนี่ยท่านบอกว่าประการแรก เกิดจาก การ ยินดีในกามคุณห้า ยังยินดีอยู่โยม ยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ในสิ่งที่ดีที่งามที่ ชาวโลกในกามภูมิเขายกย่อง เขายังแสวงหากันอยู่ยังไม่อยากพลัดพราก จากสิ่งรัก ของรักนั้นไปก็เกิดความเยื่อใย ไม่อยากจะ ละโลกนี้ไป โลกยังมีแต่ของสวยๆงามๆเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโยม รถก็ยังไม่ได้ขับบ้านก็ยังไม่ได้ ไปอยู่ไปพักนะ เมียก็ยังไม่ได้กอดเป็นต้นนะ ถ้ายกผู้หญิงก็เป็นกามคุณของผู้ชายผู้ชายก็เป็นกามคุณของผู้หญิง เนี่ย ก็เกิดความอะไรอาวรณ์ห่วงหา ไม่อยากตายกลัวตายขึ้นมา ประการที่สองก็เยื่อใยในอัตภาพร่างกาย ยังยินดีใน ร่างกายของตนในอัตภาพของตนในกายาวานาคือในอัตภาพชีวิตทั้งหมด แท่งรูปนามขันธ์ห้าที่มันอยู่เนี่ยทรงอยู่ส่องกระจกทีไรก็เป็นไงโยม ยังสวยยังหล่ออยู่ ใช่ไหมแม่ชี ยังหล่อยังสวยอยู่ พอ ยังยินดีในอัตภาพร่างกายนี้ไม่อยากเยื่อใย จะหนีไป อย่างไรล่ะก็ต้องยึดเกาะเอาไว้ใจที่ ยินดีตรงนี้ทำให้เกิดความเกรงความกลัว ความวิตกกังวลสุดท้ายก็ กลัวตาย นี่คือข้อที่สองข้อที่สาม สงสัย โลกนี้โลกหน้า ว่าโลกหน้านี้มีจริงๆไหม บาปบุญคุณโทษมันมีอยู่จริงไหม ความแคลงใจแบบนี้เนี่ย ทำให้ไม่กล้าเหยียดไปสู่โลกหน้าหรือไม่ยอมละทิ้งร่างวางขัน ก็เกิดความ วิตกกังวลความกลัว ในฐานะนี้ ไม่เชื่อจะบอกว่าไม่เชื่อก็ไม่ใช่ สงสัยมันมีหรือไม่มี มันอยู่ตรงนี้นะ จะบอกว่าปฏิเสธก็ไม่ใช่ เอ๊ะจะมีหรือไม่มีความรู้สึกอย่างนี้จะเป็น ปัจจัยหนึ่งทำให้เกิดความกลัวขึ้นมา ข้อที่สี่นโยมพ่อใหญ่ตุก ข้อที่สี่เนี่ยคือทำบาปเอาไว้เยอะ อันนี้เนี่ยบาปกรรมทำเอาไว้มากฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดลูกเมียพูดโกหกดื่มสุราอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำเอาไว้เนี่ย แล้วไปนึกถึงสิ่งที่เราทำกรรมที่เราสร้างในสมัยที่เรายังมีเรี่ยวมีแรงหรือประมาทพลาดพลั้งไปก็เกิดความกลัวว่าบาปกรรมนั้นจะมาส่งผล ก็กลัวตายขึ้นมาอีก นี่คือปัจจัย แต่ว่าถามว่าบุคคลที่ทำไปแล้วสิ่งต่างๆล่วงไปแล้ว ประโยชน์อะไรด้วยการนึกถึงสิ่งนั้น เพราะว่า สิ่งนั้นก็ล่วงไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้นะโยม ต้องมาใส่ใจว่าปัจจุบันนี้ขณะนี้เฉพาะหน้านี้เนี่ยเรามี อะไรที่จะทำอยู่เป็นประโยชน์แก่ตนได้ในเมื่อเราจะคิดหรือไม่คิดก็แล้วแต่แต่เราต้องตายไหมโยม ตาย แต่ตายเนี่ยไม่ได้ตายแบบตายเปล่าตายแล้วเกิดนะโยม ตายแล้วก็เกิดเพราะว่า ถ้าหากว่าบุคคลนั้นไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้หมดกิเลสแล้วการตายเนี่ย ของสัตว์ทั้งหลายจะเป็นปัจจัยแก่การเกิดทันทีเลยโยม โดยเมื่อคืนโยมก็ฟังอภิธรรมมีหัวข้อหนึ่งว่าอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโย ศัพท์นี้จะบอกถึง การเกิดกับการตาย ที่พอตายปุ๊บก็เกิดปั๊บเลย ถึงเราจะไม่อยากตายมันก็ต้องตายแต่ตายแล้วต้องเกิดด้วยกำลังของกรรมเป็นต้น โดยกรรมนี้เป็นประธานแต่ก็ไม่ใช่มีกรรมอย่างเดียว มีหลายปัจจัยร่วมรวมด้วยกันว่าโดยอภิธรรม นั้นเมื่อมาถึงจุดตรงนี้ก็ควรจะวางใจเมื่อเราได้มางานศพมองถึงตนเองว่าชีวิตของเราเนี่ย มันจะต้องตายแน่นอน แล้วควรไหมที่เราจะมัวเมาประมาทควรไหมที่เราจะใช้ชีวิตแบบเดิมถ้าหากว่าอยู่ในตั้งตั้งอยู่ในฐานะของความประมาท แต่ท่านที่ตั้งอยู่ในฐานะของบุญกุศลที่มีอยู่แล้ว ขวนขวายในบุญในกุศลอยู่ศึกษาร่ำเรียนธรรมะให้ทานรักษาศีลอยู่ตามปกติ ก็ควรจะไม่ควรประมาทในฐานะนิ่งนอนใจควรเพิ่มเวลา พัฒนาตนให้สูงขึ้นไปอีกท่านใดที่ยังไม่ได้ขวนขวายก็ กลับมาดูตนเองเยอะๆบอกว่าวันหนึ่งวันนี้คือชีวิตวันที่เรามีสิทธิ์จะใช้สอยวันวานผันผ่านไม่หันคอยวันพรุ่งก็ ล่องลอยเหมือนสายลม ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทรัพย์ทั้งหลายต้องทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังนำไปเผาไฟ นี่เป็นอย่างนั้นนะโยม แต่การทำทางความดีของคนนี่ก็มีขีดขั้นเพราะคิดไม่เหมือนกันโยมในสมัยอดีต มีเหมือนกันคนมาทำบุญนี่แหละ ทำบุญแต่คิดไม่เหมือนกันญาติโยมทั้งหลาย มารักษาอุโบสถไหนญาติโยมบางท่านเคยรักษาอุโบสถยกมือให้ดูหน่อย โอ้หลายท่านมีคนเดียวเลย แล้วที่นั่งอยู่นี่ไม่เคยรักษาหน้าคุ้นๆนะ อายหรือไม่กล้ายกมือก็ไม่รู้นะ อ่าดูหลายท่านเป็นตัวแทนก็แล้วกันโยมโอ้ เป็นตัวแทน ยกมือให้หลายๆท่าน ท่านบอกว่าเคยรักษาอุโบสถเนี่ยในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้า ท่านแสดงเรื่องนี้เอาไว้อยู่ในธรรมบท มีผู้หญิงที่เป็นสหายของนางวิสาขาโยมรู้จักนางวิสาขา คนงาม คนงาม สองพัน ปียังไม่หมดงามเลยโยมทุกวันนี้ยังงามอยู่เลยนะโดยข้อประพฤติปฏิบัติโดยความงามที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ทั้ง รูปร่างแล้วก็ข้อประพฤติ นางวิสาขาไปกับเพื่อนในกลุ่มเพื่อนนางวิสาขาเนี่ยรักษาอุโบสถ อุโบสถหมดนะโยมนะ ลูกหลานมา เจริญพรนะอนุโมทนา แต่ในกลุ่มที่มารักษาอุโบสถนั้นเนี่ย ก็มีคำถามว่าพวกเธอนี่รักษาอุโบสถเพราะอะไร ถ้าเป็นคนอายุมากโยม ถามโยมก่อนโยมรักษาอุโบสถโยมคิดอย่างไร โยมโอ๊ะ เมื่อกี้ยกมือเอาคนยกมือก่อนนี่แหละ คิดว่า
เอาบุญก่อนแล้วกันเพราะอาจารย์ตอนนี้มันคิดไม่ออกเลย
จะได้บุญนะตอนนี้คิดไม่ออกแต่คิดว่าตอบไปก่อนแล้วกันเวลาเหลือน้อยแล้วกระชับเวลาหน่อย ก็บอกว่า เอาบุญนะนายโยมภรรยาของโยมทรงกฎ จำชื่อไม่ได้นะ ครอบเมืองที่ตัดแว่นถวายเนี่ย ยังใช้อยู่ คิดยังไงไปรักษาอุโบสถ ไม่เคยเลยโอ้เนี่ยนะอาจารย์ต่อนะฝากด้วยนะ ลูกศิษย์วัดทับใต้แล้วก็วัดเขาสนามชัยพระอาจารย์ใหญ่ จะชักชวนโยมได้สมาทานอุโบสถในพรรษานี้ก็ได้โยม แล้วแม่ชี แม่ชีนะถามแม่ชี เวลารักษาศีลนะรักษาอุโบสถนี่คิดยังไง สร้างกุศลตอบเหมือนโยมโอ๊ะ โยมก็ใหญ่ตุ่มต้องเคยแน่นอนเพราะว่าช่วงที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยมาจัดงานที่วัดแสนสุขสันติธรรมนี่แหละจะร้องลานโพงานปฏิบัติต่างๆเยอะๆนะ คิดยังไงเวลารักษาอุโบสถ ชำระร่างกายจิตใจให้ขาวสะอาด ตอบประสงค์บุญนะบุญแปลว่าชำระในอันหนึ่ง ทีนี้ เล่าเรื่องของ กลุ่มของเพื่อนนางวิสาขานี่ก็แล้วกัน บริวาร ในบุคคลเหล่านั้นเนี่ยบอกคนมีอายุ รักษาอุโบสถเพื่อ สุคติคือเพื่อได้บุญ ไปสู่สุคติแต่ว่าบุญของเขาเนี่ยเพื่อไปสู่สุคติ ให้พบหน้าไปสู่สุคติก็คือสวรรค์ พอคนอีกกลุ่มหนึ่งถามว่ารักษาอุโบสถเพื่ออะไร ก็เพื่อประสงค์ว่า คนนี้อายุน้อยลงมาหน่อยนะบอกว่าไม่อยากจะมี นะบุคคลร่วมสามี คือทำบุญเนี่ยปรารถนาไม่ให้สามีเนี่ยมีเมียน้อย เอออย่างนี้นะให้อยู่คนเดียวอย่างนี้ลักษณะนี้ไม่อยากให้มีใครมายุ่งมาข้องมาว่องมาแวะ อยู่สบายดีแล้วไม่อยากเป็นหลวงใครครับนะก็ไม่อยากเป็นน้อยใครเป็นหลวงใคร ลักษณะแบบนี้ อีกกลุ่มหนึ่งอายุน้อยลงมาอีก ก็ถามอีกท่านก็ถามก็บอกว่ารักษาอุโบสถนี่เพื่อให้ได้ลูกชายคนแรก โอ้ ลูกชายคนโต แต่โยมก็ใหญ่โตมีลูกสาวคนโต มีลูกหลายคนตระกูลต่อเต่าหมดเลย ตั้งแต่พ่อใหญ่มายกเว้นแม่ละม่อม แม่ละม่อมภรรยานี่ รอลิงใช่ไหม ส่วนนอกนั้นลูกหลานต่อเต่า อาจารย์ต่ออย่างนี้เป็นต้น ติดต่อโยมต้อยตุ๊กตาแล้วก็คนโตชื่ออะไรนะ แต่ ต่อเต่า นี่ ในลูกชายคนโตบุตรคนโต และ ถ้าถามลงมาอีก อายุน้อยๆเลยนะแล้วสาวเลยยังไม่มีครอบมีครัว ก็บอกว่ารักษาอุโบสถเนี่ยเพื่อปรารถนา ที่จะ ได้ไปสู่สำนักสามีก็คือมีครอบมีครัวตั้งแต่อายุไม่น้อย ไม่อยากจะเป็นสาว อายุมากแล้วมีครอบครัวให้อยู่ในวัยรุ่นเลยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดไปถึงยี่สิบนี่แหละ จะได้สร้างครอบสร้างครัว นี่ ทุกคนนะโยม ในที่นี้นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าทั้งหมดนี้ปรารถนาวิวัตตะหรือวัตตะ ปรารถนาวัตตะ เพราะ ยังเป็นไปในการเวียนว่ายตายเกิด ปรารถนามีครอบครัว ก็ปรารถนามีขันธ์ใช่ไหม ตัวเองก็มีเท่าไหร่กี่ขันธ์ ห้าขันธ์นะถ้ามีครอบครัววัยสามีก็มีกี่ขันธ์ ห้าขันธ์บวกตัวเองอีกห้าก็เป็นสิบมีลูกออกมาอีก เป็นสิบห้าโยมโป๊ะบวกด้วยนะ สิบห้าแล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าไปสู่สุคติ นี่นะ ไม่ได้ไป ที่ทุคติเราไปสุคติ ก็เพิ่มไป ก็มีห้าแล้วแต่ก็ไปมีครอบมีครัวตรงนี้ไปด้วยนี่มันเพิ่มไปอย่างนี้ แต่อย่างสุดท้ายพ้นจากขันธ์ไหม ก็มีขันธ์ เมื่อปรารถนาขันธ์ก็คือปรารถนาทุกข์ มีบาลีที่อยู่ในบทธรรมวัด สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็น เป็นทุกข์หรือว่าเป็นตัวทุกข์ เมื่อปรารถนาขันธ์ก็เข้ากับว่า กับว่าปรารถนาทุกข์ แน่นอนเพราะว่า มีตาก็เป็นโรคตามีหูก็เป็นโรคหูมีจมูกเป็นโรคไซนัสโรคจมูกมีลิ้นเป็นโรคลิ้นมีฟันโรคฟันนะผิวหนังก็เป็นโรคผิวหนังมี ตับไตไส้พุงสารพัดโรคเลยโยมตับเป็นโรคตับไส้เป็นโรคไส้ปอดเป็นโรคปอดหัวใจก็เป็นโรคหัวใจมีแข้งมีขามีเข่าเป็นโรคขาโรคเข่า สารพัดโรค งั้นร่างกายเป็นรังของโรค โรค เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เสียดแทงให้เกิดทุกขเวทนา เนี่ย เป็นลักษณะนี้เป็นวัฏฏะ แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าบุคคลทั้งหลายเนี่ยเมื่อเห็นโทษในวัฏฏะนี้แล้วควรปรารถนาวิวัฏฏะ ตรัสคาถานี้ว่ายะถาทันเดนะโคบาโลคาโวปาเชติโคจรัง เอวังชราจมัจจุจักอายุปาเชติปานินัง นายโคบาล ผู้ฉลาด นายโคบาลย่อมต้อน โค ฝูงโค ไปด้วยท่อนไม้สู่ที่หากินฉันใด ชราและมัจจุเอวังชราจะมัจจุจะ ชราและมัจจุ ก็คือความตายและความแก่ ย่อมต้อนอายุ ของสัตว์ทั้งหลายไป ฉันนั้น ย่อมต้อนไปนะโยมนะ คือท่านยกอุปมาเวลาคนเลี้ยงโคเขาต้อนฝูงโค ใครนึกสภาพก็นึกถึงคอบอยก็ได้ แต่บ้านเราไม่มีคอบอยมีแต่คนเลี้ยงโค ก็ต้อนไปเวลาวัวมันออกนอกลู่นอกทางก็เจอไม้แส้ ท่อนไม้ ไล่ให้มันไปตรงทางไปกินของชาวบ้านเขามันก็ลำบากเจ้าของวัว ก็ต้อนไปอันนี้อุปมา อุปไมยคือสภาวะที่อยู่กับตัวสัตว์ทั้งหลาย เรานี่ก็เป็นสัตว์เป็นผู้คล้องอยู่ ชราและมัจจุเนี่ยมันอยู่กับรูปนามขันธ์ห้า ต้อนอายุ อายุเป็นชื่อของชีวิต ของสัตว์ทั้งหลายไปฉะนั้น เรียกว่าเรากำลังถูกต้อง แม้แต่นั่งอยู่เทศอยู่นี่นะ โยมก็นั่งฟังอยู่นี่แหละ ญาติโยมทั้งหลายไม่ได้นั่งตรงนี้นั่งที่บ้านก็ได้แต่ โดนต้อนนะโยม อะไรต้อน ชรา และก็มัจจุ กำลังโดนต้อนอยู่ และเราไม่มีสิทธิ์ต่อต้านอะไรทั้งสิ้นมันต้อนทุกวัน จะหลับก็ต้อนจะตื่นก็ต้อน ต้อนตลอดต้อนไปเรื่อยๆจนหมด จนหมดเลยนะแล้วถ้าหากว่า ยัง ไม่มีวิธีทางที่จะออกจากวัฏฏะนี้ได้ พ้นจากชาตินี้ไปแล้วก็โดนต้อน ต้อนไปเรื่อยๆโดนต้อนไปเรื่อยๆกลัวไหมโยม เริ่มกลัวโยมโป๊ะบอกว่ากลัวแล้วงั้นต้องรักษาอุโบสถเพิ่ม แล้วก็ปรารถนาวิวัฏฏะ วิวัฏฏะด้วยขอให้ อุโบสถของข้าพเจ้าหรือว่าข้าน้อยเป็นปัจจัยแก่ พระนิพพาน เป็นปัจจัยแก่พระนิพพานแล้วก็หมั่นเจริญกรรมฐานมีกรรมฐานหมวดต่างๆที่พระองค์ทรงแสดง แล้วก็ สร้างบารมีเรื่อยๆจนเป็นเหตุเป็นปัจจัยแก่การได้ปัญญาญาณอันนี้ก็คือทางออกจากวิวัฏฏะให้พ้นจากการต้อนของนายโคบา ถ้าไม่งั้นก็ถูกต้องบุคคลที่ถูกต้องก็คือคนที่ต้องเกิดมา ที่ต้องเกิดตลอดพระอรหันต์ องค์เดียวไม่ถูกต้องนอกนั้นพระอนาคาลงมาจนถึงปุถุชน โดนต้อน แต่พระอริยบุคคลเนี่ยถึงจะต้อนยังไงก็ไม่เกินเจ็ดชาติ สำหรับพระโสดาบันก็น้อยโอกาสจะต้อนท่านน้อย แต่ปุถุชนเราเป็นไงโยม ไปเรื่อยๆถ้าประมาทอีกไปเรื่อยๆเอาวันนี้นำธรรมะเทศนานำมากล่าวกับญาติโยมก็นึกถึงแม่ใหญ่แล้วก็ญาติโยมทั้งหลายเป็นเครือญาติกัน มองทุกครั้งก็รู้สึกปลื้มใจในฐานะลูกหลานเจ้าคุณตันกระโทกหรือว่าลูกหลาน หมู่บ้านของเราใกล้เคียงกัน ยังหมั่นดูแลบิดามารดาหมั่นดูแลญาติผู้ใหญ่ ก็เป็นหน้าที่ ซึ่งลูกหลานต้องทำต้องทำเป็นสิ่งที่พระเจ้า ให้ทำด้วยใครไม่ทำไม่มีงดงามในชีวิต ท่านบอกว่าหน้าที่ของลูกทุกคนเนี่ยพ่อแม่เลี้ยงมาเลี้ยงต่อสองทำกิจการงานช่วยเหลือท่านสามดำรงวงศกุลสี่ทำตัวให้สมกับเป็นผู้รับมรดกและห้าข้อสุดท้ายเมื่อท่าน ละ ไปแล้วทำบุญอุทิศไปให้อันนี้ก็เป็นข้อที่ห้า เราได้ทำก็ถือว่าได้ทำบริบูรณ์ ลูกคนใดมีบุญจะได้ทำครบ ถ้าเรายังอยู่ท่านไปก่อนแบบนี้ ส่วนพ่อแม่ ที่ท่าน มีคุณงามความดีก็เพราะว่า ลูกใส่ใจในคุณของท่านว่า พ่อแม่เมื่อลูกเกิดมาแล้วเนี่ย ห้ามไม่ลูกทำความชั่ว ความชั่วทุกอย่างไม่ควรทำให้ลูกตั้งอยู่ในความดี ให้ศึกษาศิลปะวิทยา มอบ ทรัพย์ให้ในสมัยนี้เป็นข้อที่ห้าข้อที่สี่หาคู่ครองให้ด้วยแนะนำนั้นหน้าที่ของพ่อแม่ท่านก็ทำของท่าน จะมากบ้างน้อยบ้างท่านก็ทำบริบูรณ์ตามสติปัญญาของพ่อแม่ที่ท่านได้ทำซึ่งสิ่งเหล่านี้ พระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นหน้าที่ที่งดงาม หน้าที่ที่พ่อแม่ลูกคือทำเกี่ยวเนื่องกันเป็นคิดที่ คนที่บวชก็แล้วแต่ไม่ได้บวชก็แล้วแต่ต้องทำมันประจำพิจารณาอยู่เป็นนิจ แต่ขอก่อนจะจบธรรมเทศนา มีข้อความที่จำมาจากหนังสือธรรมวัดจำเล่มฉบับไม่ได้คนแต่งชื่ออาจารย์สุนทรเกต ไม่เคยเห็นหน้าแต่ว่า จำมาถ้าผิดพลาดประการใดท่านผู้รู้ก็ ตำหนิทักท้วงได้ ท่านบอกว่าพ่อแม่ก็แก่เฒ่าจำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องผ่านเพียงเสี้ยววาของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจากเพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนนานย่อมร้าวรานสลายไป ขอเธอถ้าสงสารอย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ ใจแท้ คนแก่ชะแลไวคิดเผลอไผเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธขึ้นให้คิดถึงเมื่อเยาว์วัย คนแก่ชะแรวัยคิดเผลอไผเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งมีหรือหวังอยู่ทนได้ วันหนึ่งคงล้มไปทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง อาจจะจำสลับกันบ้างก็ขออภัยนะเฉพาะหน้านึกได้ นึกถึงว่าเออ นะถ้าหากว่าเราได้ทำก่อนจะได้ทำวันนี้ ก็คือแน่นอนต้องทำทุกคนทำบุญอุทิศทำบุญตามหน้าที่ของลูกของหลานแต่ก่อนที่จะถึงวันนี้ก็ให้ไข้ควรก่อนเพราะสิ่งอื่นๆอีกสี่ข้อที่เราควรทำ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูเลี้ยงต่อ ช่วยเหลือการงานทำตัวให้สมกับเป็นผู้รับมรดกแล้วก็ เกี่ยวเรื่องของการ ใส่ใจคุณของท่านดูแลอุปถากปฏิบัติต่างๆเหล่านี้เราควรทำทุกวัน อันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้เป็นเครื่องระลึกนึกถึง วันนี้สมควรแก่เวลาในการแสดงธรรม ขอ ยุตินะจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อีกจักบุญกุศลของท่านทั้งหลายจงมาเป็นตบะเป็นเดชะคารวะปัจจัยหนุนนำเพิ่มส่งให้ท่านทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์คือพระนิพพานสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสา ธุ